เจ้าอาวาสวัดราชประคองธรรมจังหวัดนนทบุรีค่ะก็บอกว่าหลังวัดประกาศรับเผาศพผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะก็มีมูลนิธิค่ะเรียกเก็บเงินญาติผู้เสียชีวิตก่อนที่จะนำศพมาให้ที่วัดเผาฟรีค่ะ พระครูกิติวิริยาภรณ์เจ้าอาวาสวัดราชประคองธรรมค่ะซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีได้บอกว่าหลังจากที่ทางวัดราชประคองธรรมได้ให้ความช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์โควิดเปิดให้ประกอบพิธีฌาปนกิจให้กับศพผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆก็ปรากฏว่าหลังมีการประกาศของทางวัดออกไปทำให้ในแต่ละวันค่ะมีเจ้าหน้าที่มูลนิธิต่างๆนำศพผู้ติดเชื้อเข้ามาในวัดทำพิธีฌาปนกิจเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งทางวัดก็มีข้อจำกัดในการเผาศพผู้ติดเชื้อเช่นกันเนื่องจากเมรุสามารถรองรับได้เพียงห้าศพต่อวันเท่านั้นค่ะซึ่งต้องเริ่มเผาตั้งแต่เช้าไปจนกระทั่งถึงสี่ทุ่มค่ะทำให้ตัวเมรุและตัวเผาเก็บสะสมความร้อนในแต่ละวันไว้สูงมากนอกจากนี้นะคะยังทราบข่าวมาว่าทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิบางแห่งเรียกเก็บเงินจากญาติจากครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นค่าเคลื่อนย้ายศพและจากจัดหาวัดเพื่อที่จะเผาศพในราคา สองหมื่น บาทและเมื่อไปรับศพมาถึงวัดแล้วก็จะเรียกเก็บเงินค่าทำบุญกับวัดอีก สี่พัน ถึง เจ็ดพัน บาทซ้ำเติมความทุกข์ให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตค่ะทำให้เดือดร้อนจึงขอเตือนให้ประชาชนระวังและหากว่าเดือดร้อนในการหาวัดประกอบพิธีก็สามารถติดต่อมาที่วัดราชประคองธรรมได้โดยตรงได้ด้วยค่ะ